สบายดีทุกคน มื้อนี้แว่นกะสิพาทุกคนมาเบิ่งสวนเนาะ ย่างเลาะเบิ่งสวน สวนของเฮา เฮาปลูกผสมผสานเนาะ นี่ทุกคนต้นไทรยา อันนี้แว่นอัน ต้นแป้งนัวเนาะเขาเอิ้นเนาะ แว่นเอามาเหน็บเบิ่ง เบิ่งแล้วมันก็นี่แตกออกมาแหละ แว่นเอาอันกิ่งที่เขาอัน ตัดทิ่มแม้แว่นแหละ เสียดายมันแว่นแหละเอามา เอ่อ ปักลงดินลองเบิ่ง มันก็แตกออกมาแล้วเนาะ สงสัยมันก็ติดง่ายอยู่เนาะ นี่อันนี้ก็คือกันนี่ กำลังแตกยอดออกมาเลย ทางนี้ก็สิมีมะเขือนี่ มีแต่ต้นมะเขือเนาะ มะเขือบ่มี <laughs> มีประมาณ เอ่อ น้อยเดียวเนาะ สองสามหน่วยต้นหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวแว่นก็สิพาไปเบิ่ง นี่ ปลูกมั่วซั่วเนาะทุกคน ต้นกล้วยก็กำลังงาม และนี่ก็คือต้นมะโตนเนาะทุกคน นี่กำลังเลื้อยเลยจ้า สีขึ้นเทิงฟ้าเลยจ้า <laughs> นี่หัวสิงไค เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งในสวนกันเลยจ้า นี่อันนี้ผักซีทุกคน ผักซี เอ่อ เขาบ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นผักซีหยังเนาะ ฮู้แต่ว่ามันกลิ่นคือกันกับผักซีที่เราปลูกขายปลูกกินเลยเนาะ นี่อันนี้ก็ปลูกว่านปลูก เอ่อ ผักเป็ดบ่ อันนี้ผัก อันนี้ อันนี้เป็นดอกไม้เนาะ อันนี้ นี่ อันนี้ก็ปลูกไว้เพื่อให้มันงามเฉยๆ นี่มันอาจจะเป็นทั้งดอกไม้ เป็นทั้งหญ้า หรือเป็นทั้งแบบสมุนไพรเนาะ แต่เราบ่ฮู้นี่ อันนี้ว่านจอดเด้อทุกคน เวลาที่แบบว่าเฮา เฮา เฮามีดบาดหรือมันหยังนี่นะ เฮาก็เอาไปใส่ได้ มันก็สิแผลเฮาก็สิเซาไวเนาะ นี่ผักเป็ด เขาเอิ้นผักเป็ด บางคนก็เข้าใจผิดว่ามันคือวอเตอร์เคส นี่อันนี้ผักสะแงงที่เราซื้อมาใส่แกงหน่อไม้แล้วก็ตัดเอาใบมันไปใส่แกง ส่วนรากมันเราก็ เอามาปักเนาะ นี่อันนี้ต้นโสม นี่หากระเน็บ เอ่อ เมื่อวานนี้เนาะ ยังเหี่ยวอยู่เลย แต่ว่ามันบ่ตายเนาะทุกคน นี่มักเพชร อันนี้มักเพชรขอมานำเอื้อยเนาะ คือไปใส่เห็นหยังกะ ขอมาปลูกแบบเล็กๆน้อยๆ ปลูกให้มันเป็นแนวเนาะ มัก มักแบบมักปลูกกับปลูกไปทั่วเลย นี่อันนี้เป็นต้นดอกไม้ ทางนี้ก็สิมีมักเพชร นี่ แล้วก็มักแตง มักแตงเป็นอยู่ เครือนี้เครือบักหลายๆเป็นอยู่สามหน่วยแม่ทุกคน นี่อันนี้คือมักเล่นเป็นดอกแล้ว นี่อันทางนี้ก็มีผักเป็ดนำอีก ทางนี้ก็มีเครือมักแปบ แล้วก็ มักไส้เนาะ มักไส้ขี้นก มักไส้น้อยนะ นี่อันนี้เป็น มักแตงของเรา เอาไว้มาร์กหน้าเนาะทุกคนมีหน่วยเดียว อันนี้เป็นมักมักมักถั่วเนาะมักถั่วฟุ่ม นี่มักใส่ เห็นบ่มีมักเดียว ใหญ่กว่าหมู่บางนี้ <laughs> ยังยังบ่ทันใหญ่เดี๋ยวให้มันใหญ่ก่อนค่อยเก็บไปกิน ทางนี้ก็มีต้น กะเพรา นี่ปลูก ปลูกไว้ นี่ แล้วเราก็ คอยมาอัน เบิ่งมันเนาะ อันนี้คือแว่นได้เด็ดยอดมันไปแล้วนะ มันก็เลยแตกออกเป็นพุ่มน้อยๆแล้ว แล้วก็มีผักอีตู้ มีผักหอมบัว มีมักถั่ว มีเอ่อ หญ้าเนาะ หญ้าที่มันกินได้นะทุกคน นี่มักถั่วของเราก็เป็นหมากแล้ว แต่ว่าเป็นบ่หลาย เด้ กำลังเป็นดอกเป็นหมากน้อยๆเลย นี่มักถั่ว นี่ บ่พอตำเนาะ <laughs> ประมาณ สองสามหน่วยที่มันใหญ่แล้ว นี่มะเขือ อันนี้เป็นมะถั่ว ทางนั้นก็เป็นมะถั่วคือกัน มันว่างกะเน็บๆไปเนาะ ทางนี้มีผักเสี้ยนมันแก่แล้ว เอาไว้เฮ็ดแนวเนาะ อันนี้อัน ผักหอมแพรวผักหอมเปผัก เอ่อผักผักนอก แล้วก็มีผักหอมลาบมีอันนี้ต้นกระเจี๊ยบอันนี้ ปลูกอยู่ หกเจ็ดสุมเนาะสุมหนึ่งกับสองสามต้น นี่ก็แล้วก็มีมะเขือมีผักแพรวนี่งามคัก คือมันได้ฝนมันมักฝนเนาะ นี่ ทางนั้นก็มีต้นมะฮุ่งอยู่สามต้น แต่ว่าเป็นน้อยละเป็นดอกแล้วเด้อทุกคน ทางนี้ก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะบ่อยากถ่ายไป <laughs> นี่อันนี้เป็นถั่วลันเตาอันนี้นี่ นี่นี่นี่ ปลูกไว้จนลืมเนาะ เพราะว่ามันนานใหญ่ นี่ต้นมักสลีก็มี และทางนี้ก็มีดอกอัญชัน ดอกอัญชัน มีหนึ่งสองสามต้น และก็กำลังสิปลูกเพิ่มอีกนี่ ดอกมันกินได้เด้อทุกคน เอาไปอันกับตำบักหุ่งก็ได้ แล้วก็เอาไปต้มน้ำมันกินก็ได้ แล้วก็เอาไปเอสซาก็ได้อีก ตากแห้งแล้วก็ปั่น แล้วก็เอาไปไว้เอสซากินเนาะ นี่ผักอีตู่ก็งามคัก กินบ่ทันเนาะ มีแต่ดอก แก่แล้วเดี๋ยวมื้อหน้าสิมาตัดผักอีตู่ ตัดเบิ่งว่ามันสิแตกยอดอ่อนขึ้นมาอีกบ่แม่นหยังหั้นนะ แว่น แว่นเป็นคนที่มักทดลองเนาะ นี่ผักเหม็นก็มีอยู่แจสวนเนาะ ผักอันอีเลิศ อันนี้ต้นหม่อนมีอยู่สองต้นนี่ สิขยายออกอีกอยู่ นี่ก็ต้นข่าเป็นต้นข่าเกษตร ต้นข่าอันใหญ่เนาะ นี่มะเขือ มีมะเขือ มีต้นมะเขือหลายอยู่เนาะ แต่ว่าบ่ค่อยได้เป็นหมากนี่ ต้นหนึ่งมีหมากอยู่หมากหนึ่งสองสามหมากเนาะ หรือบางต้นก็อาจจะบ่ บ่เป็นหมากเลยด้วยซ้ำ นี่มะเผ็ดบ่ค่อยงามปานใด แต่ว่าอยากโซ แว่นปลูกแว่นบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยมันเนาะทุกคน ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่หน้าฝนแน่นะ คือมันมีพืชเนาะ มันมีโรคหลายเนาะ มันช่วงหน้าฝนนี่นะ อันนี้เปียผมให้มันนำอันนี้ นี่ มันบ่ค่อยงามบางอย่างก็เนาะ แต่แว่นก็อยากมาถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง คือเฮา เฮาอยากโชว์แหละ <laughs> นี่ อันนี้ถั่วพูก็เป็นดอกแล้ว นี่เป็นดอกน้อยๆ ชื่นใจเวลาเห็นดอก เวลาปลูก เฮาปลูกหยังแล้วมันเป็นดอกเป็นหมากนะ รู้สึกแบบ อืม ชื่นใจ แล้วก็ทางนี้ นี่ต้นมะเขือก็มี แล้วก็เดี๋ยวออกไปเบิ่งข้างนอกกันก่อน ข้างนอกก็มีเนาะ แว่น แว่นปลูกทางนอกแน่ นี่ มีต้นอันใบยะนางทุกคน นี่กำลังปลูกเลย กำลังติดแล้ว ถ้าติดแล้วมันก็ตายยากเนาะต้นอันนี้เนาะ คือมันติดแล้วมันติดเลยแหม นี่ต้นหวาย ทางนี้ก็มีปลูกอันหมาก หมากบวบ หมาก เอ่อ หมากต้น อันนี้หญ้ารีแพรอันนี้ แว่นลกหญ้าก็บ่ทันแล้วเนาะทุกคน ทางนี้ก็มี เอ่อ ต้นดอกแค ต้นมะแตง ต้นส้มพอดี นี่ต้นมะแตงนี้ปลูกไว้หลายเลยเนาะ นี่อันนี้เอ็ดค้างให้มัน ให้มันเลื้อย ปลูกอันมักบวบไว้เนาะ นี่ ทางนี้ก็ทางนอกก็นี่ก็สิมีต้นกล้วยปลูกเป็นแถวๆเป็นแบบนี้เลย นี่แล้วก็แซมด้วยต้นอันมักแตง นี่ปลูกแซมๆไว้นำป่ากล้วยนี่แหละเนาะ นี่เป็นต้นเงาะต้นหยังกะยาต้นหมากไม้นี่กะได้ปลูกแซมไว้อยู่แต่ว่ามันตายเนาะ นี่ต้นมันก็มี อันนี้เป็นมันห้านาทีนะจ๊ะทุกคน นี่มักแตงกะสิหลายๆอยู่ทั่ว ทั่วไร่นี่แหละเนาะ เอิ้นว่าไร่ นี่ นี่มักแตงกำลังพอดีตำเลยซ้ำนี่ นี่อันนี้น้อยๆนึงเป็น เป็นมากแล้วแต่ว่าบ่หลายแหม นี่มักแตง อันนี้หน่วยใหญ่อยู่อันนี้ เอาไว้กินซุกหน่วยนี้ นี่ อีกบ่ฮอดเดือนก็สิได้กินซุกแล้ว ใบมันบังเบิดเนาะ หญ้าก็หลาย ถางก็บ่ทันแล้ว อุ้ยมีฮอดผักอัน <laughs> ผักกาดแหม พอดีหว่านต้นมะงาไปมะ มันติดมานำเม็ดมักงามั้งนี่แว่นอันเม็ดมะงาลงเดะ หากะปลูกมะงานี่ แล้วก็มีมักนัด ซื้อมักนัดมากินก็เอามักนัดมาเหน็บใส่นำ <laughs> นี่ต้นมะงาก็ปลูกไว้หลายเลย กะสิประมาณนี้เนาะทุกคน สวน สวนของเราเนาะ ต้นมักแตงนี่ อุ้ย มีแต่ใบเนาะ เห็นแต่ใบหมากมันซ่อนอยู่นำใบเบิด ต้องพีๆเบิ่งจั่งเห็น โอเคทุกคน คลิปนี้แว่นกะสิได้ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย